ส่งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดแหละจริงๆแล้วเมื่อก่อน
ได้ใช่มันมันเหมือนผู้หญิงผู้ชายแต่คือหุ่นมันเป็นผู้หญิง บางคนคิดว่าเป็นขยะนะพี่
ขยะของเขาอ่ะ
ใช่
แต่สมบัติเราอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นนะพี่ใช่
นะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆอยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการเอออีกหนึ่งบริการร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลยท่านอยู่บ้านนั่งรอรอรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลยเรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดเราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับหรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการเอ่อไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่งแต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับเราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆสมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอรอรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเราสุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง อีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วยหรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วยกาลาดของตกแต่งบ้านตกแต่งร้านอาหารสนใจติดต่อเราได้นะครับจะซื้อแยกเป็นชิ้นจะยกตู้หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับราคาเป็นกันเองครับที่ร้านเรามีของช่วยหลากหลายชนิดเช่นแป้งสบู่แฟบยาสีฟันป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปัวค้าปลีกค้าส่งท่านใดมีพวกของเก่าของช่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดังสามารถติดต่อเราได้นะครับหรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ไม่ขายไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกราคาให้หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขายแต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับแต่ไม่มีหน้าร้านนะครับแต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ชมของเก่า ของช่วยของสะสมให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสมเรื่องช่วยไว้ใจผมครับ
สวัสดีครับพบกันเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกี้เราไปยืนอยู่ฝั่งนู้นมาเดี๋ยววันนี้เราก็ค่อยๆใกล้เก็บแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับก็จะมาดูเกี่ยวกับของโชห่วยต่างๆเลยวันนี้เจ้าของร้านจะเป็นใครเดี๋ยวเรามารู้จักกับเขาดีกว่า สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับพี่ตั้ม ครับสวัสดีครับผมจ่านิวบ้านสะสมครับ อาชีพข้าราชการครับ ของสะสมพวกนี้เป็นของสะสมงานอดิเรกครับ
แต่ว่าก็คือปกติทำงานประจำ
ใช่ครับ
แล้วก็งานอดิเรกแต่ดูแล้วไม่น่าจะอดิเรกแล้วเนี่ย
หลังๆหลังๆจะกลายเป็นงานประจำแล้วครับ
งานประจำ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนะอดิเรกก็เป็นทหารไป
ผ่านไป
<laughs> เอางี้โหผมเห็นเยอะแยะมากมายนี่แค่ส่วนเดียวเอง
ครับ
อยากให้คุณนิวช่วยแนะนำนิดนึงว่าอะไรที่มันอยู่หน้าเราเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มมาจากบนเลยไหม
ได้เลยครับผม
อ่ะแนะนำผมหน่อย
ครับอย่างนี้
อันเนี้ยอืม
อย่างเงี้ยกระป๋องชิคเก็ตนะครับ
ไออันนี้ไอ้ก็คือเริ่มจากข้างบนเลยดีกว่า
ได้
ข้างบนมีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมพี่หรือไงพี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอา ผมก็
เริ่มแล้วนิว
ผมด้วย
เริ่มแล้วนิว
ก็ ได้พี่มาแล้วผมก็ได้แล้วมาทีเนี้ย
อ่ะ โอเค โอเคพร้อมอันนี้เดี๋ยวผมฝากคุณนิวช่วยอธิบายเป็น หมดเลยจอยเอาเริ่มจากตรงนี้ดีกว่าไหม
ได้ครับพี่
อันเนี้ยคืออะไรอีกได้ปะ
ได้ได้หยิบได้เลยพี่ครับพี่
อันเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือสังกล่องสังกะสีที่เขาเรียกกันปะ
ใช่ครับพี่อันนี้เป็นกระป๋องหมากฝรั่งครับพี่ ก็สีแดงอาจจะราคาถูกหน่อยถ้าสีแปลกๆสีเขียวสีชมพู
อย่างเงี้ยเหรอสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
สีเขียวสีชมพูอันต้องเป็น secret อย่างเดียวป่ะหรือว่ามันมีอย่างอื่น
มีหลายแบบนะครับ มีกระป๋องฮอนคิดคิดโอเล่แต่คือ ถ้าตัวแพงๆมันก็จะ แปลกๆที่ผลิตออกมาน้อยอะไรประมาณนี้ครับพี่
ก็คือหมายว่าของไอ้ที่ไอ้ตัวที่มันแพงๆเนี่ยมันต้องเป็นของที่ผลิตออกมาน้อย
ใช่ครับ
แล้วเลิกผลิตไปแล้ว
ตามความต้องการไงพี่
อ๋อ supply demand
มีของมีน้อย ใช่ครับพี่
อันนี้ก็คือเป็นกล่องหมากฝรั่งตรงนี้ก็จะเป็นเป็นกล่องลูกอม
ใช่ครับ
พวกนี้ก็คือ มีทั้งถูกมีทั้งแพง
ใช่ครับ
ราคาขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมพอจะตอบได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับผม
อันไหนตอบได้ตอบได้นะไม่เป็นไร อย่างเช่นฮัตสันอย่างเงี้ยแพงไหม
ครับ อันนี้หลักร้อยนิด
หลักร้อย
ไม่ถึงห้าร้อย
คือถ้าเกิดบางทีคนดูดูอยู่ปุ๊บเนี่ยเอ้ยที่บ้านมี
ครับ รับซื้อครับ
รับซื้อ
รับซื้อครับ
<laughs> รับซื้อด้วย
ถ้าบอกราคาไปนี่ผมรับซื้อแน่นอนครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือสมมติอย่างเงี้ยเอ้ยคุณนิวบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ขายอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทผมขอร้อยหนึ่งได้ไหมที่บ้านมีอยู่สิบกล่อง
อันนี้ราคาตลาดก็อยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยพี่ประมาณเนี้ยแต่ผมต้องซื้อข้าวประมาณก็สองร้อยกว่าอย่างเงี้ยเราต้องมีกำไรไงพี่
อ๋อสามสี่ร้อย อ่าร้อยสองร้อยแล้วแต่
ใช่พี่
อาจจะบอกไปสามร้อยก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมากดหน้างานเอา
ใช่
<laughs>
<laughs> ติติไม่สวยไงพี่
ไอ้สนิมไม่มาอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็คือคิดคิด
ครับพี่คิด
คิดคิดนี่คืออะไรหมากฝรั่ง
หมากฝรั่งครับพี่
หมากฝรั่งคิดคิดแล้วก็มายูคาลิปไทใส่ใส่ไซเดอร์สละ
ไทเดอร์โอเล่อะไรเงี้ยพี่
โอเล่
ใช่
ก็พวกเนี้ยราคาแล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยหลักๆผมจะเก็บแต่กระป๋องฮอนนี่พี่ผมชอบ
อย่างที่บอกเมื่อก่อนคือ
คือมันสีสันมันสวยดีพี่
คนจะหากระป๋องฮอนเยอะมาก
ใช่ครับพี่
แล้วก็มีหลากสายสีเยอะใช่ไหมแพงไหมพวกเนี้ยกระป๋องฮอน
ใช่ครับพี่ ก็บางตัวก็แพงบางตัวก็ไม่แพงครับพี่ แล้วแต่ความความหายากครับ
ผมเห็นมีหลายขนาดด้วย
ใช่ครับพี่
เนี่ยมีกี่ขนาดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสามขนาด
อันนี้อันนี้เขาจะเรียกขนาดสองร้อยเมตรครับ
สองร้อยเมตร
ห้าร้อยยี่สิบห้าเมตร
ห้าร้อยยี่สิบห้าเมตร
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรมันก็มีหลายแบบพี่ มีฝาหมุน ฝางัด อะไรเงี้ยอันนี้เบื้องต้นนะพี่เอาแบบพอประมาณนะพี่ผมก็รู้ไม่ค่อยลึกแต่ชอบ
อ่า อ๋อ
อย่างความชอบส่วนตัวของผมก็คืออย่างฮอนขิงอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ค่อยผลิตไงพี่ มันมีน้อย แล้วก็ นักสะสมต้องการไง
เป็นเพราะว่าตอนตอนที่ทำออกมาคือเป็นรสขิงอย่างเงี้ยแล้วกินแล้วมันไม่อร่อย
เจ๊ง
เจ๊ง
ใช่ ก็เลยมีน้อย
แต่ วันนั้นไม่มีค่า
ใช่
แต่ถ้าวันหน้าคุณลืมกูก็มีราคานะเว้ย
ใช่ครับ
เนี่ยคือมีราคาขึ้นมาละ
ใช่ครับ แต่ผมว่าอย่างนี้ถ้าสภาพสวยๆผมก็ ต้องสวยนะพี่ ผมซื้อห้าพันขึ้น
จริงเหรอกระป๋องกระป๋องก็เปล่า
ครับ ใช่ครับ ถ้ามีเนื้อก็แพงขึ้นไปอีก แต่รถขิงนะพี่
โอ๊ยเปิดมานี่เต็มเลยเขียวอือเลยไม่ได้
แต่ต้องรถขิงนะ แต่ถ้าพวกอันอื่นก็
แล้วแต่
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันแล้วแต่สภาพ
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันอันนี้คือรับเข้า
รับเข้าอันที่ผมบอกราคาไปนี่คือผมรับนะครับ
รับเข้า รับรับเข้าราคารับเข้านะครับไม่ใช่ราคาขาย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเกิดขายขายได้ไม่ได้ผมว่ามันก็อยู่ที่นี่ด้วยแหละราคาแต่ละคนมันอยู่ที่ความต้องการและก็ความน่าเชื่อถือของพ่อค้า
ใช่ครับ มันไม่มีมันไม่มีราคากลางพี่ของพวกเนี้ยพี่
มาราคากลางไม่มี
ใช่ครับ แล้วก็มีพวก
มีมีราคากู
ใช่ แล้วก็มีพวกกระป๋องแฮกอะไรเงี้ยครับ
อ่าแฮกก็เห็นอยู่เยอะ
ส่วนมากจะที่ คู่ๆกันเลยก็ฮอนกับแฮกเนี่ยครับ
ตู้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นตู้สังกะสีหมดเลยถูกป่ะตู้กระป๋องสังกะสีจะมีแฮกมีฮอน
ใช่ครับ ครับ
ระหว่างแฮกกับฮอนอันไหนคนต้องการมากกว่ากัน
แล้วแต่คนชอบพี่พี่
แล้วแต่คนชอบอีกบางทีชอบแฮก
ใช่ ใช่พี่
อันนี้ชอบฮอน
ใช่พี่
คู่แข่งกันเลยนะ
ครับแฮกกะฮอนใช่
สมัยก่อนนะเพราะมันเย็นเหมือนกันใช่ไหมสูตรเย็นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้กลับมาขออีกตู้นี้อีกทีนึงอันนี้ผมเห็นเป็นผงซักฟอกซึ่งเราชอบติดติดปากกันเวลาเรียกผงซักฟอกในบ้านเราแฟบ
เรียก แฟบ
แม่ให้ไปซื้อแฟบ
อะไรก็แฟบ
อ่า
ยี่ห้ออะไรก็แฟบ
ซื้อบีทมาแม่ด่าชิบหายเลยเพราะแม่บอกเอาแฟบ
ใช่ครับ
ปะมันจะมีอะไรมาเปาวุ้นจิ้น ได้ปะ
ปะวุ้นจิ้น
อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเพียบเลยหมดเลย
โอโม่มีแบบหลากหลายแบบอะพี่อันนี้จะเป็นกล่องเล็กครับแต่กล่องใหญ่จะอยู่ตู้นู้น
บางที กลาง อืม กล่องเล็กเมื่อก่อนห้าบาท
ใช่ครับ
ก็คือเนี่ยมีผงซักฟอก เอ็ม ซี สินไทยก็คือพวกเนี้ย
เนี่ยฝากพวกยี่ปัวดูสมมติถ้าในโกดังมีผมรับซื้อนะครับแบบเข้าไปดูในโกดังแล้วแบบอาจจะ
เหลือ
อาจเขาอาจจะเข้ามาดูแล้วไปเจอในโกดังเงี้ยผมรับซื้อ
อืม ฝากบอกถึงกล้องเลย
ครับฝากบอกพวกพ่อค้ายี่ปัว เฮียเฮียเจ๊เจ๊ทั้งหลายครับเนี่ยผมรับซื้อนะครับ
ถ้าเกิดลูกหลานเห็นคุณพ่อคุณแม่มีถ้าดูดูรายการเนี้ยมีถ้าเกิดว่ามันเยอะหรือว่ามันไม่ได้ใช้แล้วมันเกะกะบ้าน
ใช่ ดีกว่าปล่อยให้ปลวกขึ้นปลวกกินอะไรเงี้ยครับผมรับซื้อครับ
อ่า เวลาไปมันก็จะเสียเปล่าๆ
ใช่ครับ
ก็ติดต่อคิดถึงนิว
ใช่ครับ
ได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรเลยตุ๊ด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 หนึ่งเก้าหนึ่ง
ใช่
ไม่เล่นไม่เล่นก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
แล้วเดี๋ยวหรือว่าติดต่อผ่านรายการมาก็ได้เดี๋ยวรายการจะประสานให้
ได้ครับ
ก็คือจะได้รับซื้อมา
ครับ
ซื้อเข้าถ้าใครชอบขายไหม
เออ
บางอย่างขายบางอย่างไม่ขายใช่ไหมก็มาคุยกันว่าไอ้ที่คุณต้องการอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มีเยอะแยะมากมายคราวนี้ก็คืออันนี้เป็นส่วนของแฟบมีอันนี้กล่องใหญ่เมื่อกี้กล่องเล็กที่บอกถูกป่ะ
ใช่อันนี้กล่องเล็กครับแต่กล่องใหญ่จะอยู่ตู้นู้นครับ
แล้วนี่แล้วนี่กล่องอะไรกลาง
อันนี้กลางกลางครับ
อ๋อมีกล่องกลางอีก
ครับ
กล่องยี่สิบบาทมีบีทผมขอความเป็นมานิดนึงดิอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างผงซักฟอกโทเจนอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันคือก่อนหรือหลังบีทหรืออะไรพวกเนี้ยหรือบีทมันมานานอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร
โทเจนโทเจนน่าจะหลังครับ
หลังแล้วใช่ไหม
ใช่แต่มันคือยี่ห้อไม่ดังพอยี่ห้อไม่ดังปุ๊บ มันก็
ก็แบบอ่าแบบ
หายากผลิตมามันก็เลยผลิตมาน้อยไงแต่อย่าง
อ่า
โอโม่แฟบบีทเนี่ยมันมันดังคือมันมันมีแบบหลากหลากหลายแบบมากเลยครับพี่
อืม อืมก็คือเลยมีทำให้หลายเวอร์ชัน
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็จะมีสามารถที่จะเอามาดูได้ใช่ไหมว่าบีทนี่มันมีเวอร์ชันอะไรบ้าง
ใช่ครับพี่
เป็นไล่ปีเลยป่ะเขาเขาเล่นกันนี้เขาเล่นไล่ปีเลยป่ะ
ใช่ครับถ้าคนเก็บลึกๆเขาเขาจะไล่เลยตั้งแต่
ปีผลิตมาเลยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปีใหม่
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่างเงี้ยอยากจะถามว่าอ่าปีใหม่ๆมันมี repro บ้างไหมอย่างเงี้ยของแบบของตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันดูแล้วน่าจะทำง่ายอ่ะสมัยนี้
แต่กระป๋องกระป๋องลูกอม จากที่ผมดูนะไม่ไม่มีครับแต่ถ้ารีมันก็จะมีกระป๋องจิ๋วหอนจิ๋วแต่มันก็รีไม่เหมือนครับแต่ถ้าผงซักฟอกมีครับ
อ๋อ ผมว่าพวกนี้มีทำแบบนี้เลยเหรอ
ครับมีพวกปลาวุ้นจิ้นพวก ช้างแดงแล้วก็เอ็มซีครับ
มันมัน มันเป็นเพราะมันกระดาษแล้วพิมพ์ง่ายใช่ไหมทำกล่องง่าย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับแต่กล่องมันจะ ไม่แข็ง
เนื้อเนื้อไม่ได้
ใช่เนื้อไม่ได้สีสีสันจะไม่เหมือนกันเลยครับ
สีเก่าเก็บนี่ความต่างแน่นอนชัดเจนแช่ไอ้กาแฟก็ไม่ได้
ใช่ครับ แต่ แต่ก็แบบว่า ถ้าคนเอาไปแต่งร้านก็ส่วนมากเขาก็ไม่จำเป็นต้องเอาของแท้ก็ได้แบบไปแต่งร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยครับ
อ่ากลาดทำร้านเหล้า
ใช่ครับ
ก็ไปซื้อของรีโปเป็นมันถูกกว่าใช่ป่ะเอาไปแต่งแต่งไว้ให้มันดู
ใช่ครับ ครับแต่อารมณ์มันก็จะคนละอารมณ์กัน
อ่าว่าตัวจริงตัวปลอมเงี้ยเหรอใช่ป่ะของจริงของปลอมบางทีมันเฮ้ยแหมสวยแล้วก็ต้องน่าจะเป็นของจริง
ใช่ครับ ถ้าคนถ้าคนไม่เล่นของเก่าเข้าไปก็สวยแต่ถ้าคนเล่นของเก่าเข้าไปกินก็ไปเจออ๋อของปลอมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็โอเคสวย อ่า อืมอ่าอ่าน่าจะเป็น feel แบบเหมือนคนเล่นรถอะนะ
ใช่พี่
อันนี้จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วก็คุยกันเลยว่า คุณนิวนี่ก็ก่อนที่จะมานี่ก็เล่นรถอยู่
ใช่ครับชอบรถเล่นรถเก่าครับ
เล่นรถเก่า เล่นรถเก่าตอนนี้ก็มีรถเมกงมีการไปกันใหญ่เลยเถิดแต่ว่าเรียกเลยเถิด
<laughs> ไปเรื่อยใช่ครับ
ก็คือขยับมาจากความชอบจริงๆแล้วเล่นคนเล่นรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ของเก่าทั้งนั้นน่ะ
มันต้องคู่กันนะพี่ของเก่ารถนะใช่ครับพี่
ใช่ไหม มันรถแล้วมันก็จะมีของเก่าที่แบบอะไรที่มันเป็นวินเทจทั้งหมดอะเก่าๆอะ
ใช่พี่
คือเก็บหมด
ครับแรกๆก็ซื้อในอินเทอร์เน็ต
อืม
แพง ซื้อไม่ไหว ออกหาเองดีกว่าครับ
โอ้โห ตกปลาแม่งได้เองดีกว่าที่ซื้อตลาด
ใช่ครับโหซื้อบางใบซื้อใบละพันสองพัน แต่ไปซื้อไปหาเองได้สองสามร้อยอย่างเงี้ยพี่
อืม ก็คือพวกเนี้ยจะเป็นกล่องฮอฮอนนี่มีกี่รสไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โหหลากหลายแบบ
ได้เคยเคยได้เคยนับไหมเคยแบบเคยนั่งไล่ดูไหมว่าฮอนมันมีกี่รส
โอ้เคยแล้วแต่แต่มันจำไม่ได้แล้วพี่หลากหลายแบบมากพี่ใช่พี่บางบางทีคนว่าอาจจะคนว่าอาจจะมีหกมีเจ็ดแต่บางที
เคย เยอะมาก เนี่ย ไปเจออีก
ไปเจออีกไงแต่แต่ตอนนี้คนอาจจะมีว่ามีแค่นี้พอเจอแค่นี้
อืม
ของบางอย่างบางทีมันอาจจะออกมาได้เรื่อยๆเราไม่รู้ว่าเราไม่
อ่าก็คือถ้าอันไหนที่มันไม่มีแสดงว่ายังไม่เจอใช่ป่ะอันไหนที่มันเอ้ยไม่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกนั่นแสดงว่าคุณอาจจะไม่เคยเจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจอที่ที่มันมีก็ได้อะไรเงี้ยนะโอ้
ใช่ของบางอย่างที่คนว่าไม่มีมันอาจจะมีก็ได้ครับ
อืม
ใช่
แล้วไอ้เจ้าของโรงงานนี่มันน่าจะออกมาเฉลยหน่อยนะ
<laughs> นี่ไงพี่เขาทำมาเนี่ยแล้วก็เนี่ยพอ
อดัมเนี่ยอดัมประเทศไทยเนี่ย
อันนี้รุ่นอันนี้รุ่นเก่าพอนี่ปุ๊บ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่เขาทำย้อนออกมาพี่
อ๋ออ๋ออันนี้คือรุ่นใหม่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รีโป
ใช่พี่ อันนี้ปีสองพัน สองพันสิบเอ็ดอันนี้ปีปีสองพันสิบ
สองพันสิบเอ็ด ก็คือเดี๋ยวนี้พอเริ่มมีแอปแล้วไงอันนี้เริ่มใช้แอปเป็นแล้ว
อ่าใช่ครับอันนี้คือเขาทำมาปีใหม่ปีใหม่
หน้าสวยขึ้น อืม
สคสแบบให้แบบของขวัญปีใหม่อะพี่เขาก็เลยเอาแบบบล็อกเก่ามาทำใช่
อ๋อ ย้อนยุคบล็อกย้อนยุค
ย้อนยุคมาทำพี่
แล้วก็แบบเก็บหน้าสวยขึ้น
ครับ
ของเก่าหน้าอาจจะรายละเอียดยังไม่สวยนี่คมชัดแจ๋ว
ใช่เดี๋ยวนี้แฮกก็มีขายแล้วตาม
ของแฮกของแฮกเองเลยเหรอ
พูดแบบพูดแบบใช่ตามท็อปอะไรเงี้ยก็มีขายแล้ว
แฮกแฮกกระป๋องแบบเนี้ยนะ
ใช่ครับแต่มันจะเป็น
เหรอ
เอาง่ายๆรุ่นใหม่จะเป็นจะมีบาร์โค้ดอะพี่
อืมอืมอืม
รุ่นเก่าจะไม่มีบาร์โค้ด
อ่าแน่นอน
ใช่พี่
ก็จะเป็นเนี่ยออยออยอย่างเดียวแค่เนี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่
อ๋อ เออก็คือแต่พอต่อไปเนี่ยคนที่เล่นจริงๆก็คือจะถือเก็บเหมือนกันเพราะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นของแท้ที่จากโรงงานจริงๆมันก็จะมีมูลค่าของมันอยู่แล้วแค่รอให้ถึงเวลาของมัน
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่างมันต้องรอเวลา
ใช่ ครับ
นะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตู้หน้ากันดีกว่า